เที่ยวราชบุรีกันค่ะ เราก็จะเดินดูอย่างนี้เลยนะทุกคนคือบรรยากาศดีมาก เย็นมากด้วย
นี้เรามาที่ราชบุรีใช่ไหมที่สวนดอกไม้
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
สวยมากค่ะ นี่คือดอกไม้ สวยมาก มีสีม่วงด้วย ลมแรงมากเลยค่ะ แล้วก็ลมดีด้วย
อากาศดีไหม
อากาศดีมากเลยค่ะ ทุกคนตรงนี้สวยมากเลยนะ ดอกไม้มันก็
วันนี้เรามากับใครบ้างเรามาใครบ้าง
มากับ
ข้างนั้น
ป้าแม่แล้วก็ย่าปู่แล้วก็หนูค่ะ
ดีๆย่ากระปุกก็ขอถ่ายรูปซะงั้น
ก็คือคลิปที่เราไปสวนสัตว์ราชบุรีนะคะทุกคน
ไหม
ร้อนมากเลยค่ะแต่บรรยากาศดีมาก มีม้าหมุนเต่าด้วย